นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆัง นะมัสสามิอิโตปรัง สักกะจังธัมโมโสตโพติ วันนี้เป็นวันที่หกของการปฏิบัติธรรม ของเรา <coughs> ซึ่งเราก็มาร่วมกัน ศึกษาธรรมะ ซึ่งมีหลายประเทศ ที่มีศรัทธา อย่างที่มีศรัทธามีความเชื่อ มีความเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ศรัทธานี้สำคัญ จะพาเรามุ่งไป สู่จุดหมาย ที่เรามีความตั้งใจ ถ้าศรัทธาไม่มีแล้ว แม้เราจะอยู่ใกล้ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็จะไม่ได้ลิ้มรสของธรรมะ ดังเช่นในสมัยพุทธกาลเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามา ตรัสรู้ในโลกนี้ แต่คนจำนวนมาก ยังไม่มีศรัทธา ยังไม่ได้สร้างบารมี มากับพระองค์ก็ไม่ได้มีโอกาส ได้ฟังธรรม เมื่อไม่มีโอกาสได้ฟังธรรมหรือศึกษาธรรมก็ไม่มีปัญญาที่จะรู้หรือเข้าใจ ในธรรมะไม่ได้รับรู้รสของธรรม เพราะรสของธรรมนี้ชนะซึ่ง รสทั้งหลายทั้งปวง อาหารที่อร่อยที่เลิศรสทั้งหลาย ที่มนุษย์ปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ย ก็ชั่วคราว แต่รสของธรรมนั้นนำมาซาบซึ้ง เข้าไปสู่จิตใจ ยิ่งเราได้ รับรู้รสธรรมมีปิติสุขหรือเห็นธรรมแล้ว มีรสอย่างเลิศที่สุดเลย พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า เมื่อเป็นเช่นนี้ พวกเราก็อย่ามัวกันประมาท ในชีวิต ในวัย ถ้าเราไม่ประมาท เราพยายาม เรื่องความเพียรความพยายามเนี่ยเราก็ เพียรกันมามากตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก ศึกษาเล่าเรียนกับเพียร เพื่อจะได้มีการงานมีที่พึ่งได้ แล้วก็ไปอากาศเริ่มเย็นนะ อันนี้ว่าถ้าเรามีความเพียร ความตั้งใจที่สูง พระเจ้าก็บอกคนเราจะล่วงพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียร นั่นเอง เพียรอะไรบ้าง <coughs> นะเพียรละบาปมันเป็นบุญเนี่ยเราก็รู้จักนะ พระเจ้าเทศในวันมาฆะ หัวใจของพุทธศาสนา เพียรละบาปเพียรบำเพ็ญบุญทำกุศลให้ถึงพร้อม ถ้าเรามาดูว่าบาปเนี่ยมันเกิดขึ้นทางกายและก็วาจา ถึงแม้ว่าเราจะตั้งใจ ปฏิบัติ แต่สังคมที่เราอยู่ เป็นคนที่ไม่มีศีลซะส่วนมาก ย่อมอยากมีการกระทบกระทั่ง เข้ามาสู่จิตใจของเรา อันนี้เราก็ต้องสำรวมและก็ระวัง ให้รู้ว่า โลกมนุษย์ เป็นโลกของคนที่มีความหลง มีตัวมีตน มีส่วนน้อยที่จะพยายามละตัวละตน แม้ว่าศาสนาจะมี หลายศาสนาก็ตามก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวน้ำใจของคนนั่นแหละ อันนี้ถ้าเรานี่มีความตั้งใจแล้วก็มีความเพียรอย่างนี้ มุ่งมั่นเถอะ สังเกตจิตของเราแล้วมีสติ มีสติ สังเกตดู นะจะเน้นเรื่องสติ ว่าจิตของเรานี้เป็นอย่างไร เมื่อเราได้รับรู้ในอารมณ์แล้ว จิตจะวิ่งทันทีถ้าเราไม่มีสติเพียงพอ เราจะเห็นโทษ เราไม่อยากจะยึดมั่นถือมั่น เราไม่อยากจะโลภจะโกรธจะหลงหรอก เราก็รู้อยู่แล้วเป็นสิ่งที่ไม่ดี เมื่อก่อนนี้เราไม่รู้จักก็ทำตามไปเลย มีโลภมีโกรธมีหลงก็ปรุงแต่งทำตามความคิดไป ความคิดอย่างนั้นก็กระฉุดกระชากร่างร่างกายนี้ทำไป แต่เราก็ผ่านพ้นกันมาได้ถึง ปัจจุบันนี้ก็นับว่าโชคดีละ ไม่หลงไปในทางที่มันวุ่นวาย มามีสติสังเกตใจ อยากจะพูดอยากจะทำตามความคิดความนึกปรุงแต่งอย่างเงี้ย เราไม่ทำ ตอนนี้เราอดทนเนี่ย อดทน แต่ถ้าใจเรามีสติสมาธิที่ตั้งมั่น ความอดทนต่ออารมณ์นี่มันก็น้อยลงไป เพราะว่าสมาธิมาช่วย ข่มใจของเราไว้ได้ อยากจะบ่นอยากจะว่าเราก็ข่มเอาไว้ได้ ไม่วุ่นวายไม่ฟุ้งซ่าน นี่อานิสงส์แห่งการเจริญสติสมาธิจึงมีมาก ยังใจให้สงบข่มกิเลสเอาไว้ แม้ว่า จะยังไม่ได้ชำระกิเลสออกไปเลยจากใจ ยังมีอยู่ครบถ้วน ความโลภโกรธหลงยังมีอยู่เต็มไปหมดนั่นแหละ แต่เราข่มเอาไว้ได้ ด้วยความสงบด้วยความอดทนในเบื้องต้นของศีล ศีลจึงมีคุณค่ามากนะ เพราะอะไร เพราะเราก็จะดูว่าเอาเราจะอดทนนี่นะ ศีลบารมีนี่เพื่อที่เราจะต้องการสมาธิปัญญา ในบางครั้งก็จะแทบไม่ไหว ก็คิดถึงว่าพระพุทธเจ้า องค์มีศีลบารมี จะถูกทรมานอย่างไรก็อดทน ตอนที่พระองค์ทรงสร้างบารมีเป็นบรมบริษัท หลายภพหลายชาตินับไม่ถ้วนนั่นแหละ องค์ทรงอดทนและตั้งอยู่ในศีลเนี่ย ในความอดทนนี้มันจะมีกำลังมากขึ้นส่งผลให้ ตัวสมาธิตั้งมั่น <coughs> สมาธิตั้งมั่นแล้วมันง่ายขึ้น อารมณ์เท่าเดิม แต่กำลังเรามากขึ้น เราสึกสบายใจมันนิ่งนะ มันไม่หวั่นไหวไปเนี่ยต่ออารมณ์นะ ไม่หวั่นไหวไป ใจมันนิ่งใจมันสงบ ตรงนี้เราก็จะเริ่มมองเห็น หรือพิจารณา ให้เข้าใจสู่ปัญญา ปัญญาในทางพุทธศาสนา ปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริง ในธรรมที่ควรรู้ควรเห็น แม้ว่าพระเจ้าจะเทศมากถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์น่ะ ก็รวมลงมาว่ารูป เวทนา สัญญาสังขารวิญญาณเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา รวมมาตรงนี้ เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้ว ว่าตัวอุปทานนี้เอง เป็นเหตุให้ทุกข์เกิด เราก็จะต้องละอุปทานความยึดมั่นถือมั่น เพราะว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันเหมือนก้อนเหล็กที่มันร้อนๆเราจะไปแตะ ที่ด้านบนด้านล่างด้านข้างมันก็ร้อนทั้งนั้นเลย ก็เรายึดมั่นถือมั่นเมื่อไหร่ก็เกิดความร้อนคือไฟขึ้นเมื่อนั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาละอุปทาน ตัณหาความอยากมีอยากเป็นความไม่อยากมีไม่อยากเป็น ความเพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆเป็นเหตุ ให้เกิดอุปทาน อุปทานมีแล้วก็เกิดมีความทุกข์ ที่หลวงพ่อชาท่านบอกทุกข์มีเพราะความยืด ทุกข์มันยืดออกไปเพราะความอยาก นะ ถ้าเรามีความอยากไปเรื่อยๆทุกข์มันจะยืดออกไป จากชาตินี้เป็นชาติหน้าชาติหน้าเป็นชาติหน้าหน้านู้นอีก เรามาคิดดูดิว่าถ้าเราต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเนี่ย มันก็มีแต่ความทุกข์ เกิดมาทุกชาติก็มีแต่ความหลงมานะ หลงเป็นเราเป็นของของเรา ภรรยาเราสามีเราลูกของเราหลานของเราเหลนของเรา ทรัพย์สินของเรา แต่เราทุกคนก็จากไป อยู่อย่างนี้ ถ้ามีแล้วก็ไม่มีใครรับช่วงต่อก็เป็นทุกข์อีก ถ้ามีคนรับช่วงต่อไปแล้วก็เบาขึ้นมาสักหน่อยนึง จากโลกนี้ไปอีกแล้ว นี่อุปทานเป็นปัจจัยให้เกิด ภพชาติการเกิดแก่เจ็บตาย เราจะมาละอุปทานกัน ความทุกข์จะได้ไม่เกิด เอารักกันในปัจจุบันที่มีผัสสะกระทบกันนี่แหละต้องตั้งสติดีๆ ต้องตั้งสติ สติรักษาใจ ผู้ใดมีสติรักษาจิตของตน ก็จะพ้นจาก บ่วงของมารละก็คือผู้ทำลาย ความสุขเกิดความทุกข์นั่นเอง เราก็ต้องมา เจริญสติ ไม่ใช่เฉพาะเวลานี้ที่เราฟังธรรมการฟังธรรมก็เป็นการเรียนรู้ แต่ก็เป็นเหตุเป็นผลเหมือนกัน ถ้าเราเข้าใจเหตุผลก็อาจจะเห็นธรรมก็ได้ ซึ่ง มาก็มีประสบการณ์ที่เคยพูดให้ฟังบ่อยๆนั่นแหละ ฟังธรรมหลวงพ่อชาแล้วเกิดความว่างขึ้นในใจไม่คิดไม่ฝันเป็นอย่างนั้นน่ะ มุ่งมั่นอยากจะเห็นธรรม ก็รู้ว่าจะพ้นทุกข์ได้จริงอ่ะ ก็อยู่ตรงไหนล่ะตรงที่เรายึดถืออยู่นี่แหละ เหมือนกับบ้านที่ไม่สะอาด มีฝุ่นเราก็ไปปัดกวาดเช็ดถูมันก็สะอาดขึ้น เสื้อผ้าที่ไม่สะอาดเราไปซักล้างมันก็สะอาดขึ้น มันต้องจิตที่ มีความยึดมั่นถือมั่น เราก็ใช้ธรรมะ ศีลสมาธิปัญญาพิจารณา เกิดปัญญารู้ขึ้นมาละอุปทานได้ ความทุกข์ก็ไม่เกิด ไงอุปทานเป็นปัจจัยเกิดความทุกข์ มรรคศีลสมาธิปัญญา ทำให้เราเข้าใจในธรรมะ เกิดนิโรธะนิโรธได้ เราก็ตั้งใจทำอย่างนี้แหละ เราก็มีความหวังหรือมุ่งหวังไว้ว่าชีวิตนี้ เรามี ศรัทธาและ <coughs> โอกาสที่จะเกิดขึ้นมาพบกับคำสอนของพระพุทธเจ้านี่มันยากมาก เมื่อเรามีโอกาสดีเช่นนี้แหละเราต้องมุ่งหวัง มันคนเราต้องการความร่ำรวยนะ แต่ภูเขานั้นมันมีทองเยอะๆมีเพชรนิลจินดาเราจะพยายามไป พยายามแสวงหามาให้ได้ คนในแบบคนในโลกก็เป็นอย่างนั้น แต่การแสวงหาอย่างนั้นน่ะ มันไม่ยั่งยืน มันต้องแสวงหากันไปอีก เป็นร้อยเป็นล้านหลายหลายร้อยหลายหลายล้านภพชาติไปเรื่อยๆไม่จบ แต่ไม่ได้ความทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่าน้ำตาที่เราร้องไห้เพราะความเสียใจ พลัดพรากจากกันและความทุกข์ทั้งหลาย มากกว่าน้ำในมหาสมุทรโอ้ฟังแล้วสะท้อนมาใจมาก เราเคยร้องไห้มาขนาดนี้นะ เราเคยเสียใจมาถึงขนาดมากขนาดนี้นะมันนับไม่ได้อะ ถ้าอย่างนั้นทำไงต้องทำเพียรละ พยายามศึกษาทำเพียรเรียนรู้ฝึกสติสมาธิเอาให้มันได้ เราก็ทำการงานการศึกษาเราเรียน ทำการงานมาได้แล้วปฏิบัติต้องได้ พยายามจะ ระงับความฟุ้งซ่านด้วยการ บริกรรมภาวนาหรือการพิจารณาในกายนี้แหละ เป็นก้อนธาตุก้อนขันธ์ทำไม่ได้ ไม่เกินความตั้งใจ และความสามารถของพวกเราหรอก ถ้าเรามีความตั้งใจมุ่งมั่นจริงๆแล้วต้องได้ เพราะรูปธรรมนามธรรมก็มีอยู่แล้ว เพียงแต่จิตยังไม่สงบ ต้องมาฝึกให้สงบ ใช้กรรมฐานกำราบจิตให้สงบให้ได้ เมื่อสงบแล้ว ข่มกิเลสไว้ได้แล้วก็มาเรียนรู้โอ้อันนี้ มันไม่ใช่ตัวเรานะร่างกายนี้มันไม่สวยไม่งามจริงๆเลยนะ เกิดปิติเกิดความสงบขึ้นมาเห็นเป็นธาตุ เอาเป็นธาตุแล้วมันจิตสงบพอสมควรแล้วเห็นมันแตกสลายไป ใจก็ว่าง เนื้อในบางครั้งเราฟังธรรมนั้นเราจิตแล้วก็เข้าไปสู่ความว่างที่บริสุทธิ์นะเรียกว่าไปทางขั้นนิพพาน แต่เราเห็นชัดที่เราเห็นธรรม เกิดปิติเกิดความสุขมาก อันนี้เรียกว่าบารมีเรามันถึงละ ไม่ใช่ว่าการฟังธรรมครั้งเดียวเราจะได้หรือ สามสี่วันเราจะได้เห็นธรรมหรอก อาจจะครั้งเดียวได้ก็มี ถ้าบารมีเราเต็ม สมาธิเราถึงพร้อม มันอยู่ที่ต้นทุนนะนะ แม้คนทำการค้าจะร่ำรวยทุกคนก็ไม่ได้ อยู่ที่ต้นทุนด้วยสติปัญญาด้วย เราต้องใช้ปัญญา ในบางแห่งก็จะมีละ ไปฟังธรรมได้ที่สำนักนี้ สักไม่กี่ครั้งก็ได้เห็นธรรมแล้ว อันนั้นมันเป็น พูดโดย ให้กำลังใจ ชักจูงใจให้เกิดศรัทธา เกิดศรัทธาในการปฏิบัติ เพราะคนเราก็อยากจะได้เร็วๆไวๆ มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย <coughs> นักศึกษาเนี่ย ปฏิบัติธรรมมาก็มาฟังเทศน์หลวงปู่ชาก็อยากจะถามปัญหานะ อยากจะได้ทางลัดๆไม่ไหวทำอย่างไร หลวงปู่ชาท่านเป็นอาจารย์เซนเนาะ ท่านตอบว่า ถ้าอยากจะได้ไวๆไม่ต้องทำอะไร เออเอาสิ ผู้ถามก็ ถามแบบอยากจะได้ไวๆปฏิบัติ อยากจะได้มีวิธีลัดเหมือนกันนะ มาถามโดยตรงมาถามส่วนตัวซะด้วยอยากได้วิธีลัดๆเลยนะ ที่หลวงพ่อชาเทศมานั้นคงไม่จะมีวิธีลัดเหมือนกันนะ จะต้องขอวิธีลัดจากอาจารย์เซนนะนะ หลวงปู่ก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไร อาตมาก็ฟังก็ ไม่ต้องทำอะไร แล้วเราจะได้อะไร เราอยู่นิ่งๆเฉยๆเราไม่ทำอะไร เราจะได้ไหมเนี่ย เมื่อเรามีข้าวสารอยู่ ยังไม่ได้หุงเลย เรายังมีไม่ไม่รู้วิธีหุงด้วย แล้วเรายังไม่มีข้าวสารอยู่ในมือเราด้วยบางคน ก็ต้องไปแสวงหาก่อน หนึ่งว่าถ้ามันไม่มีการซื้อขายกัน เราต้องไปทำเอง ผลิตข้าวสารเองมันจะยุ่งยากไหม ต้องไปทำนาเอง นะ ไปไถนาหว่านข้าวเกี่ยวข้าว ได้ข้าวมาแล้วก็ เป็น ข้าวที่ยังมีเมล็ดหุ้มอยู่อะมีเปลือกหุ้มก็ต้องเอาเปลือกออกมา เอาข้าวนี้ นะ มาทำการหุง จนเป็นข้าวสุก ซึ่งรับประทานได้ซึ่งมันกระบวนการมันยุ่งยากไม่ง่ายเลยนะเนี่ย แต่หลวงปู่บอกไม่ต้องทำอะไร แล้วเราจะทำอะไรเราจะได้ถึงไหนล่ะ เมื่อเราปฏิบัติไปจึงรู้ว่าอันนี้ ผู้ที่ท่านบรรลุธรรมแล้ว ไวที่สุดของท่านก็คือท่านไม่ต้องทำอะไรท่านปล่อยวาง เพราะเราถามอย่างนั้นเราจะเอาไวอย่างนั้นท่านก็ตอบอย่างไวๆถ้าจะถามต่อว่าแล้วผมยังปล่อยวางไม่ได้ ผมยังไม่มีปัญญา ผมควรจะทำอย่างไรอันนี้ก็ต้องไล่มาละ ต้องมามีทานก่อนนะมีความเสียสละมีศีลนะ อย่างพวกเรามีทานมีศีลกันแล้วนะปฏิบัติ ต้องพยายามเจริญสติทำสมาธิให้ตั้งมั่นนะ ให้ปัญญาเกิดขึ้นมาทีละน้อยซะก่อน แล้วก็ต้องอดทนได้ที่จะรอผล ปลูกต้นไม้ ต้นหนึ่ง บางทีก็ห้าปีหกปีเจ็ดปีถึงจะได้รับประทานผลนะ ครูบาอาจารย์ท่าน มีผลแล้ว สมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว ต้นไม้ก็ผลไม้ปอกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ท่านได้ชิมและอิ่มแล้ว ก็ไม่ต้องทำอะไร มีคนมาถามว่า อยากจะ มีสวนทุเรียนอยากจะมีสวนผลไม้อยากจะทานผลไม้แล้วอิ่มแล้วจะมีรสชาติเป็นอย่างไร ท่านครบถ้วนหมดแล้ว ที่ผู้ที่ยังไม่มีล่ะมันต้องเริ่มต้นก่อน ค่อยๆเป็นไปอดทนได้ รอได้ที่ผลจะเกิด ขอให้มีความเพียรความพยายามเถอะ ย่อมสำเร็จด้วยความเพียรทั้งนั้นแหละ เพียรมีสติเพียรละบาปเพียรบำเพ็ญบุญ อารมณ์อกุศลเกิดขึ้นละไป พยายามไม่ให้เกิด อารมณ์ที่เป็นกุศลเกิดแล้วพยายามประคับประคองไว้ ทำสมาธิตั้งมั่นพิจารณาให้เห็นสรรพสิ่งทั้งหลายเป็นสมมติใจก็จะเป็นวิมุตติหลุดพ้นให้ได้ นะให้ มีความเพียรความตั้งใจกันทุกๆท่านนะวันนี้ก็เป็นวันที่หกแห่งการปฏิบัตินะ